โลกกำลังได้ไร้ใต้ขยะล้น แต่มีทางออกหรือไม่ ญาญ่าอุรัสยามาส่งสัญญาณแก่คนรุ่นใหม่ว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อเสื้อผ้าอาจเป็นส่วนหนึ่งของคำตอบที่เรามองหา ในยุคที่ Fast Fashion ครองโลกผลิตภัณฑ์แฟชั่น ถูกผลิตออกมาในปริมาณมหาศาล แต่อายุการใช้งานของเสื้อผ้ากลับสั้นลงอย่างน่าเป็นห่วงวัฏจักรของมาเร็วไปเร็ว นี้ไม่ได้สร้างแค่เสื้อผ้าที่สวยงามแต่ยังสร้างขยะไม่รู้จบ ด้วยเฉพาะขยะพลาสติกที่ไหลเข้ามาในทะเลสัตว์โลก และในที่สุดก็เข้ามาในร่างกายมนุษย์เองปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของแค่สิ่งแวดล้อมแต่เป็นเรื่องของสุขภาพและอนาคตของทั้งโลกใบ แต่ทำไมการเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อเสื้อผ้าถึงสำคัญ ญาญ่าอุรัสยามาส่งสัญญาณว่าการเลือกซื้อเสื้อผ้าเพื่อคุณค่าและคุณภาพที่สามารถใช้งานได้ยาวนานแทนการซื้อในปริมาณมาก เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยลดปริมาณขยะที่เกิดขึ้นการลดการซื้อแต่เพิ่มคุณภาพคือสมการสำคัญในการสร้างความยั่งยืนในฝั่งผู้บริโภค แล้วเราจะเริ่มต้นตรงไหน ญาญ่าอุรัสยามอบคำแนะนำให้คนรุ่นใหม่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่เริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อย ในชีวิตประจำวันเช่นการพกถุงผ้าติดกระเป๋าลดการใช้พลาสติกแบบที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง และสิ่งสำคัญที่สุดการแยกขยะอย่างถูกต้องเพราะความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นและการลงมือทำของเราเอง แต่คุณเห็นว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้บริโภคเพียงอย่างเดียวพอหรือไม่ ญาญ่าอุรัสยาเชื่อว่าการร่วมมือระหว่างผู้ผลิตและผู้บริโภคเป็นสิ่งสำคัญเมื่อทั้งสองฝ่ายร่วมกันสร้างความตระหนักรู้และดำเนินการโลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นย่าเชื่อว่า หากพวกเราสามารถร่วมมือกันนำพลาสติกที่ถูกทิ้งกลับมาสร้างให้เกิดมูลค่าได้โลกของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงหรือยัง ลองเริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อเสื้อผ้าของคุณวันนี้เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของโลก